สวัสดีค่ะวันนี้จะชวนมาทำเค้กฝอยทองกันค่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะกรุฝอยทองใส่ถาดก่อนนะคะ ถาดเราจะใช้เป็นขนาด8คูณ8นิ้วนะคะ ฝอยทองจะอยู่ที่ 200 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยเข้าให้ทั่วแล้วก็กดให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมตัวเค้กกันค่ะ ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายใส่น้ำเปล่าน้ำมันแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะร่อนแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ตีไข่ขาวใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายตีให้ได้ยอดอ่อนประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วตักส่วนของไข่ขาวนะคะ ไปใส่ในไข่แดงค่ะ แบ่งใส่ 2-3 รอบ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ไปเทใส่ถาดที่เรากรุตัวฝอยทองไว้นะคะ เกลี่ยหน้าให้เรียบค่ะ แล้วก็เตรียมนำเข้าอบค่ะ เราจะอบแบบรองน้ำ น้ำที่เราใช้จะเป็นน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าอบไฟอยู่ที่ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เป็นเวลา 30-35 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วพักขนมไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ จากนั้นก็มาแซะด้านข้างค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับขนมนะคะ เอาตัวที่เป็นฝอยทองขึ้นด้านบนค่ะ เคาะถาดเบาๆสัก 2-3 ครั้งนะคะ จากนั้นก็ยกถาดขึ้นเลยค่ะ เขาก็จะหลุดออกง่ายแบบนี้เลยค่ะ